โอเคนะครับผมก็มาอยู่กันที่เว็บไซต์ Google Translate หรือ Google แปลภาษานะครับผม มาอยู่ในคลิปนี้ ก็เป็นคลิปข้ามเวลาแล้วกันนะครับ ผมขอเรียกอย่างนี้นะ เพราะว่าคลิปนี้เราจะมาลองทำการ เขียนคำภาษาไทยโดยใช้ตัวอักษรอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม อย่างเช่น
Sawadi.
สวัสดีนะครับ
I saw Kim.
ฉันซื้อครีมเนี่ยมันบางที Google แปลภาษาอาจจะแปลภาษาไทยไอ้นี่นะครับผม แต่เราไม่เน้นตรงนั้นนะ เราเน้นตรงคำอ่านออกเสียงที่ระบบ เอ ไอ ออกเสียงเป็นภาษาตาม เอ่อ ที่เราเลือกครับผม นี่ฮะ
アイサーキム。
เนี่ย มันจะออกเสียงตามภาษาที่เราเลือกนะครับผม
I saw Kim.
นี่ไอศกรีม ก็คือไอติมนะครับผม ก็สวัสดีครับไอติมนะครับผม ต่อมานี่
Do hi d corn.
<laughs> คำต่อมาครับผมก็คือคำว่าดูให้ดีก่อน
Do hi d corn.
อืม อ่า คำต่อมาจะเอาคำว่าอะไรดีนะ สวัสดีไปแล้วก็ต้องเป็นสวัสดีฮาฟู แต่ก่อนอื่นก็
D D Gun Wa.
D D Gun T. D D Gun T Tear.
ไม่ผ่านนะคราวนี้คราวนี้ไม่ผ่านนะ อ่า อ่า คำว่า นี่
Sawadi Hub Fu.
เล่นเองเขาเองบ้าหรือเปล่า อ่าต่อมา หวาน
Suvan.
อืม อืมไม่ผ่าน อืม นะ
So Sun Van. So San Van. So San Van Ka. So San Van Ka. So San Van Kia.
อืม ไม่ผ่านนะไม่ผ่านคำนี้ไม่ผ่านนะ อ่าเราจะมาลองกันดูที่คำว่า อ่าฮะ คำว่าจับจับ อืมจับจับนั้นสะกดด้วยคำว่านี้ นี่มันจุ่มจุ่ม
Jum Jum.
จุ่มจุ่ม อ่าคำว่าจุ่มจุ่มไปแล้วก็คำว่า จิ้ม
Jim Jum.
จิ้มจิ้ม จิ้มจิ้ม
Teen Non.
ที่นอน อืม มาเขียนชื่อตัวละครในเกมต่างๆที่ผมรู้ดีกว่า เอาเป็น ชื่อแรกเลย นี่
Shika.
อ่ะออกเสียงแบบรวดแล้วนะครับ ชิโกะ
Shika. Chico.
แต่ที่จริงมันคือความ นี่
Shiroko.
ฮิโร่เกะนะครับผม นี่
Master Shiba.
มาสเตอร์ชิบะอาจารย์ชิบะ บา อืม จะเอาคำว่าอะไรอีกดีนะ อาจจะ ลือ
A R, Ya, Ru. Arja, Ru. Arja, Ru.
อาจจะรู้
อาจารุ
อาจจะรู้ถ้าสำเนียงอังกฤษของ เอ ไอ มันจะออกเสียงว่า
Arja, Ru.
อาจจะรู้ ได้
Conpenda.
อืม
Fundy Crub. Fundy Crub. Fundy Crub. Yagun.
Yagun.
อืม อืม ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ก็ลาไปด้วยคำนี้ นะครับ นี่เลย
Fundy curb. Fundy crub.
นี่เอาด้วยคำนี้นะครับผม
Fundy crub.
See you again next time คลิปนี้จะลงในวันพรุ่งนี้นะครับผม ขอบคุณครับ
Fundy crub.